บายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องฟังฟังกันเวิร์กันสุขูสุขคนสิเป็นฝั่งไทยฝั่งลาวหรือจากต่างประเทศอันนี้นีตอนนับก็สู่ซ่องของเบาเก้าสูส่ชีวิตพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดยสำหรับวันนี้ก็กมาพบมาพ่อกับเบาเก้าก,ากาตอนแรกๆพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ชาวเาเก้ากับสุภาพพี่พ่อแม่มาหาตั้งเพื่อนแม่น้องพ้อยพี่น้องเลยก็สิพาก็สิมาถามเพื่อนว่ากีาแถวแรกกันยังแน่พี่น้องเ้ยเคยทำไมดิ้นเพื่อนทั้งแม่น้องพ้อยพ่อแม่พี่น้องเลยเนาะโดย กมันนี่กับทางพ่อเก่ากับบรรดาคลิปเบิร์ดมือมันนี่พี่น้องเพราะว่าทางพ่อเก่ากับโบสัมบายพี่น้องเลยเออเป็นไข่จ็บหัวแน่พี่น้องเลยเอ่าโอเคพ่อแม่พี่น้องว่าลายใหญ่ห้างมาทักทายสบายดีทางแม่น้องพ่อกันเลยพี่น้องไปกันเลยนะครัพอดีเห็นประตูเพิ่นเห็ดอย่างเด้อกรุกกุ๊กก่วดกันอยู่พี่น้องเลยโอ้เออจะจะเพื่อเพื่อนเพื่อนเพื่อพวดอย่างเด้ยวแบนี้เนาะ อ่ะสบายดีพ่อสบายดีเดี๋ยปุ๊บเฮ็ดงี้เลยนะโอ้พอสิปลูกพักพี่น้องเลยทางประตูน้องไอเดียอือปุ๊บทั้งแม่น้องพลพอดีเห็ดตัดขวดทั้งเงินเพันพี่น้องเลยอ่ะสบายดีแม่น้องพ่อโดยสบายดีโดยวโอ้แม่น้องพ่อลพอดีพากับประตูปลูกพากับปลูกพักพี่น้องเลย แม่และเอาบุกลูกกันจะได้ซื้อมูพักกันไรเอาฮุบขี้อยามาฮุบมาขี้อย่ามาใส่แล้วสิจูดท่าน,นี่แล้วแบบนี้นะอ๋อภาษีคุมขนานี่้ไยพี่น้องเอ้ยเงี้ยพักบวกเป็นแมงพี่น้องเอ้ย นกิน้าวกินน้ำเรบ้ามันในเมืองหง้องมบนได้กินงมได้กินคนน้อยน้องอเดียไปใช้สารมันนี่นไปลิ้นไปลิ้นโดยอ๋อไปลิ้นทางเฮอนสาวบัวผู้เล่นบกกปลิ้นน้ำโมเพนเลยเลยไม่ใชละป้าไปนั่งลมกันู่พุละป้าไปนั่งลิ้น้ำกันพูิพ ทางมันี่กับมาหาทางแม่น้องพลอพี่น้องยก็อยากมาหาทางน้องไอเดียแหละเพราะว่าน้องไอเดียพนวิยู่คือพี่น้องเลยสะซาลุนกับมาสบายดีซาลุนสบายดีเลยสบายดีลูกล่ะอ่สบายดีปะลูกล่ะเด้อลูกหลับไปยังลูกหลับไป เออปัดกวดยังสิแหละเพราะว่ทาทังเอฟซีเพิ่งก็คอมเมนต์มาใอยู่หัพดพัดกวดเพราะว่าเพื่อนหกคนว่ะทางเอฟซีเพิ่งก็ว่าพี่น้องเอ้คนกบารได้คอยอยู่นะมาอยู่แต่กลางเว้นอยู่แต่กลางเว้นครับอย่างก็ไม่ไหม้เลยนะพูกมันล่นลงมาเราดูไปไหม้ล่นพี่น้องเอ้เพราะว่าทั้งตอนนี้ก็กกนี้วเป็นเป็นดอกพี่น,น,น้องไอ้กวดาเป็าาน่ง ได้กวด ALLY, ทุกเช่าถูกแรงเพราะว่า <ท Brazilian S 2> ช่วงนี้ใบไม้ล oh. mm ่นตลอดพี unhappy unhappy ่น้องยว่าทำยังไงน้องควดาันกับปัดกวดอันนี้พี่น้อยปัดกวดแล้วก็ยญามันแรงให้กับโจ๊ดดิสิยุงยังหมูมียุงลายพอจะอุดยุงนะพ้อ พูดน้อยพอกินข้าวกินน,น้าหรือว่าไรนะเลยกินแล้วอ่าบุ๋มีน่ากินแรงแตีเลยเนี่ยแล้วแรกสิกินอย่างกินแรงกับพี่น้อยมาเพิ่นกินแรงกินแรงนี่ก็ได้ก็มวกกระสันสัตว์เนี่ยพี่น้อย เป็นจังไมื้อนี้อยู่ดีมีแห้งอยู่บ่โลมีแห้งอยู่เรื่อดีๆมีแห้งจะบ่มีเงินําแบ่คแ่ายเฮาก็ก็อดเอาข้าลูกก็ลดแล้วักสิว่าจไดพี่น้องเอ้ยพี่ผู้ใหญ่ก็ถ้าว่าอยากอันอัน ຊ່ອຍທາງແມ່ນຂໍ້ກາຕິດຕໍ່າດີນ້ອາຊອທາງນູ້ນນ້ອນມຂາກິນອກບມີງິນຈັກຊິນພກິຂົີບມນນອຍມນນ້ຍນ คนยอดแนะคนกินข้าวคนบ่ค่อยสะดวกคนนั uh ้นกินข um> ้าวจีเรบบ่ค่อยสะดวกอ๋อตะกี้ตะกี้กินข้าวพุนเลยวันนี้มากินข้าวจีแล้วยอดลงวันนี้เนาะแต่ค่าเงินเสียแล้วก็บบริกินอะไรบ่ก็บบริกินข้าวพุนเลยรบ้กับบัตได้กินบาดรบ้างนะยืมมองินพ่อพ่อเธอเงินแม่จธอยืมน้ำผัดตุ้งเยผตุ้งพันมีเงินอยู่บ้านฉันนะ นี่ก็ได้นี่ก็ไใช้เพิ่นว่าเงินเพิ่นยังหาแสนเพิ่นเนาะอ๋อสิเอานําเพิ่นลายก็เกรงใจเพิ่นะมีหยังก็มีเพิ่นายมนําเพิ่นไปก่อนเพราะว่ามันบ่มีก็จําเป็นให้ได้ซั่นนะผู้น้อยๆสําคัญที่สุดเด้บ่ได้กินข้าวอันนี้นะโอ้ยบ่ได้ล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะทาก็กะแจกซอยน้องอยู่นีพี่น้องครับผมเงินมีคําช่วงนี้ก็ได้ได้แต่เบิ่ง่อ เคยก็่ว่าชีวิเหตุหารไปได้แล้วนีสายตามันกรบดีมันกลับคืนคือเก่าอเ่าเาเป็นจะได้สาตากนเอเก่าอาเจ้าเบนทุ่อเป็นยังเจ้าเบนทุ่แล้วมันเป็นมมัวคือเก่าอลยีเคยเคยตัดเว้นไหมเคยตัดเว้นใช่บ้านนี้คืนคือเกอ๋อ สายตาสั้นทั้งแม่น้องพลอยพี่น้อยเนาะใช่ทั้งแม่น้องพลอยพี่เคยเป็นสายตาสั้นพี่น้องเยตาก็เป็นห่วงบ้านนี่อ้าวบ้านแห้งผสมประกอบกับกันบ้านนี้พี่น้อยเนาะตาก็เป็นห่วงลูกกับบุญเข้ากินบ้านนี้เหตุใดจะช่วยอุ้มลูกได้บ้านนี่ได้เนาะเหตุดจะอุ้มพี่น้อยได้เนาะอ่าแต่เนมต่นี่ไปหาเขาใหบ้านนี่มันบ่อยากพินนะนะ เอ้ยเอ้ยใจเด้เห็นลุงอยู่บ้านเน,นี่ยนะคืบบบอบัตัดผมมาเพิ่นแน่ผมคือยนนาวเลยวันจันทร์บัตรชิตัดบัตรผมมาเพิ่นแน่ผมเคยเหย้วเลยน้องไอเดียไปรลินน้องไปรลินยำแรงว่นจ <c oughs> ันทพ่อน้องไอเดียบันจันทร์พ่อทำม,มาเนี้พี่น้องอ จะขัมรถขึ้นจะนอนอยู่ใส่คูมือนีนะนอนเย็นแม่นอนอย็นแม่ไม่แม่แล้วต้องนอนเยอนแม่เพราะว่านอนอยู่นี่กับประตูเพิ่นกานอนเพื่อนเพื่อนคูมือนี่กับพี่น้องยกับอันตรายผู้หญิงนอนผเดี๋ยวอันตรายไปแต่ย่านต้องนอนเท่านใหญ่นอนนล้วแม่เพื่อแหละนอนนล้วแม่ตู้นอนไอเดียเพื่อแหละมาจะอยู่แต่กังเวียงกังเว้นก็ได้ มากับอันนี้กับเพืนเห็น,เห,นเห็นประเทศสวนปงสวนผักเพื่อนพี่อนน้อยเพื่อนกับปลูกปลูกผัก,กยามแรงก็เปิดไฟไว้ยืดเยื้อหนนี่นะเปิดไว้อายุอ่าสาวบุปิดย่านเครื่องของที่ใหญด้วยจะก็เปิดขึ้นเปิดไฟไว้ก็ทำขึ้นก็นได้

แบบว่าอยู่นี่มีสองนี่เนาะแล้วก็ลุมนี่อีกช้างเป็นพี่น้อยแม่เรา่อ,อสายตสายตส,าปปสานนั่น่บหินหงงน้องพ่อเป็นไงบ้างมาเพิ่มเงนเพื่น้พ่อเพื่อนอน,น้ำพ่อเพิ่มหนึ่งเอินน้องพ่อเพื้น้งขึ้น,นอ,อ,อน๋อเพิ่มงนนเพิ่อยออ๋ออ่ออ๋อ่๋อเพออ๋ออ๋อแ๋ออ๋อ่๋ออ๋ออ,อ๋ออออ๋ออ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 อนเพิ่น เั็นเพื่อนฮอดพ่อเพิ่กนให้เพิ่อนไปนะเหตุใดน้อยเม่หนวงพ่อกระจอยแห้งนี้พี่น้อยพี่ชอบกินน้ำกว่าแซ่ดใช่ไหมพี่หลองพี่ชอบกินน้ำกว่แซ่ดเลยจักรีวายอะไรดีพี่น้อย ทางลูกก็ว่มีข้าวกินทางแม่น้องพ่อก็ว่เห็นห่งบันได <c oughs> ถ้ามีผู้ใหญ่อันจะข้ามาซอยทางครอบครัวแม่น้องพ่อก็ติดต่อทางพ่อเขากกได้เด้อพี่น้อยเนะาะเพราะว่าทางแม่น้องพ่อนี่ก็จะช่วยยังไงพี่น้อยข้าวกินลูกบุมีเห็นห่งแล้ววันนี้นะเ็ หัวแล้วเนาะเห็นหงแล้วเนี่ยเป็นสายส่งอยู่ป่ะใช่สาเพิ่มเพิ่ดยังมีสส่งอยูสาเพิ่มเพิ่ดฮันน้องอุ้มน้องได้ป่ะน้องทิพยน้องทิพย์เพิ่งก็อยอุ้มน้องเพิ่นพี่น้องอุ้มน้องเบนลูกเอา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 พาน้องล้มได้แล้วมีหัวแตกล้มหัวแตกไปลว เอ๊ะจะโอ้บด้วย่าโอ้อย่าอ้บจะได้พาน้องลบจะได้น้องเจ็บหิวมาละอ่ะโอเคกทางบกเกษสิกับก้อนบารคัมเลยพี่น้องเยเนาะอ่าทางไอยกับก้นเด้อราบาร์เด้อโ์ด้วยสบายดีพี่น้อยอ่ะโอเคเพื่พี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ทางบกกษสิได้รับลาพาจากพ่อแม่พี่น้องไปแล้วพบพ่อกระวังคลิปหน้ากันต่อไปพ่อแม่พี่น้อยเนาะ โดยสำหรับคลิปนี้ทางเราก็้ากับพี่ปากน้องพา่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางเราก็คลิปต่อไปเด้อพ่อพี่น้องเด้อเ้ยเนาะโดยถ้าว่าถ้าว่าวาก็ว่าผิดพลาดประการใดทางเราก็กราบขอโทษและขออภัยนั่นพี่น้องกันเวิร์ดกันสุขุสุขคนเวิร์ดกันสมองสุบอูแม่พี่น้องเนาะโดยกับทางสำหรับคลิปนี้ทางเราก็้ากับพี่ปากน้องพา่กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทางเราก็แน่พี่น้องเอย ทา้าวเกาะขอขอบคุณขอบคุณทางเอฟซีทุกๆท่านท,ที่เข้ามาครับเบิ่งกับส้มแต่ต้นจนจบและบอครับโฆษณาพ่อแม่พี่น้องเนานะโดยอ่ะสุดทา้ายที่ท้าวเกาะก่อนรับรับพระจากพ่อแม่พี่น้องไปทาาขอขอข้าวเกาะขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องสบายดี